9:17 นาทีค่ะทักทายคุณผู้ฟังนะคะที่กำลังฟังเพลงอยู่กับรายการเล่าสู่กันฟังทางคลื่น FM 89.5 MHz สวท.สงขลาค่ะตุ๊กตุนมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะนำข้อมูลข่าวสารสาระน่ารู้รวมไปถึงเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9 โมงถึง 10 โมง 1 ชั่วโมงโดยประมาณนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังตรงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้ค่ะโรคพิษสุนัขบ้ากำลังระบาดนะคะก็ขอแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเนื่องจากว่า ตอนนี้ค่ะโรคพิษสุนัขบ้ากำลังแพร่ระบาดโดยมีการตรวจพบเชื้อพิษสุนัขบ้าในสัตว์มากที่สุดถึง7ตัวค่ะคุณผู้ฟังซึ่งช่วงนี้ก็ขอให้คุณผู้ฟังเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะในกรณีที่ต้องสัมผัสกับสัตว์เลี้ยงหากถูกกัดหรือว่าถูกข่วนเพียงเล็กน้อยก็จะต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าทันทีหลังถูกกัดจะต้องล้างแผลนะคะ ใส่ยาแล้วก็กักหมาแมวแล้วก็รีบไปหาหมอค่ะแล้วก็จะต้องไปฉีดวัคซีนต่อจนครบโดสค่ะคุณผู้ฟังซึ่งการกักหมาก็จะต้องกักอย่างน้อย10วันค่ะหากสัตว์ตายในช่วงที่กักก็ให้รีบส่งตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะคะซึ่งจากข้อมูลการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าของกรมปศุสัตว์ค่ะมีพื้นที่ที่พบเชื้อในสัตว์8ตำบลใน6อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ฟังได้แก่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่ตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิค่ะตำบลฉางอำเภอนาทวีตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งแล้วก็ตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะก็ขอความร่วมมือประชาชนแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะหากพบสัตว์ต้องสงสัยมีอาการโรคพิษสุนัขบ้าก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ได้แล้วก็ที่มาแจ้งเตือนนี้นะคะคุณผู้ฟังไม่ได้อยากให้ตื่นตระหนกตกใจนะคะแต่ว่า อยากให้ช่วยกันเฝ้าระวังป้องกันค่ะใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ควรที่จะพาไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทุกปีนะคะหรือว่าถ้าไปเจอหมาแมวจรเนี่ยบอกลูกๆไว้เลยนะคะว่าอย่าไปแตะต้องอย่าไปแหย่อย่าไปเล่นกับมันค่ะเพราะว่าอาจจะโดนกัดได้เราไม่ทราบได้ว่าเขาติดเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าโดนกัดโดนข่วนแม้เพียงเล็กน้อยก็ต้องรีบล้างรีบไปหาหมอไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะเพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นแล้วยังไม่มียารักษานะคะคุณผู้ฟังก็ฝากกันด้วยค่ะ